ก็สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่ช่อง Mr. Boy นะครับ ก็วันนี้ทุกคนพี่ก็จะมาเป็นสุ่มโมเดลอีกแล้วทุกคน ก็เป็นสุ่มโมเดลเป็นโปเกมอนนะครับทุกคนพี่ก็ซื้อมาทั้งหมด10 ชิ้นนะทุกคนเป็น10ตัวที่น่าสะสมนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะเกลือหรือเปล่านะทุกคน ก็นี่พี่ซื้อมาทั้งหมดเนี่ยในราคาประมาณ งบหลักร้อยทุกคนไม่ประมาณอันนึงอะ ตกประมาณ 10-20 บาท คุ้มมากก็มาทุกคนเดี๋ยวพี่จะมาเปิดเลยนะทุกคนเพราะว่ามีตั้ง10อันนะ และนี่ทุกคนมันเป็น เป็นโปเกมอนเป็นโมเดลแบบว่าตัวแบบน้อยๆประมาณนี้นะที่แบบว่าเราสามารถ ซื้อมาเก็บสะสมมาทุกคนเป็นโมเดลได้ นี่ข้างหลังมันก็จะบอกเห็นไหมว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับทุกคนมีให้เลือกทั้งหมดอ่ะ13แบบนะทุกคนมาเดี๋ยวผมก็จะมาเปิดนะแต่ว่านี่ผมจะจับอย่างนี้ แล้วผมก็จะดูว่ามันคือตัวอะไร ผมรู้แล้วคือตัวนี้ ถ้าผมจะ ใช่เลย นี่ตัวนี้ คอยดู เฮ้ย มันเหมือนเป็นยางลบเห็นไหมทุกคนแบบว่าเราสามารถต่อได้นะครับ มันเป็นเหมือน เป็นเหมือนตัวต่อทุกคน นี่ เป็นตัวต่อ เฮ้ย แน่นี้ทุกคน มาผมจะมาประกอบมา นี่ เห็นไหมมามันก็จะได้อย่างเงี้ย เป็นแบบอันน้อยๆเห็นไหมอย่างเงี้ย เป็นเหมือนเป็นซิลิโคนแบบเบาๆนะทุกคน มาเดี๋ยวผมก็จะมาประกอบเลย ก็น่าจะไม่ได้ยากอะไรมากนะทุกคนไม่ได้ยากซับซ้อนอะไรเลย ทุกคนดูดิ กระป๊อกกระแป๊กมาก เนี่ย มาได้ตัวหนึ่งละ เดี๋ยวผมก็จะขอแก้ก่อนนะ นี่ทุกคนได้ตัวหนึ่งละ เป็น ชื่ออะไรไม่รู้ มาผมก็จะแกะไปเรื่อยทุกคน เย้อันนี้ได้นี่ทุกคน ตัวสีนี้ แต่ผมดูนะ เขาทำมาไม่ค่อยเหมือนเลยทุกคน และใส่ยากมาก ดูดิ นี่ มันก็คล้ายๆทุกคนแต่ว่ามันก็ไม่คล้ายมากอะลบนะทุกคนผมนึกว่ามันจะเป็นโมเดลมาให้เลยอะ เนี่ย ทำไมอันนี้มันทำมาให้วะ ถ้าที่อื่นมันไม่ทำมาให้ โอ้โหทุกคนหน้าตา ดูหน้าตานะ จะดูอันนี้มาให้ ไม่เหมือนเลยอะ ไม่เหมือนเลยทุกคน อันนี้ผมรู้แล้วคืออะไรมอนสเตอร์บอล กลมๆ ใช่ด้วย นี่ทุกคน เห็นไหมมันก็ทำมาให้ทุกคนมันก็ทำไมบางอันทำไมมันแบบว่า มันเป็นเหมือน ผมไม่รู้ว่าเป็นยางลบหรือเปล่าทุกคน แต่ว่ามันนิ่มมากเลยดูเห็นไหมอันเนี้ยสวย Monster Ball ตัวน้อย เนี่ยเห็นไหมทุกคน ผมได้สีมันไม่เหมือนกับต้นฉบับอะทุกคน มันได้ไม่เหมือนต้นฉบับอะ ดูดิ ต้นฉบับคือหน้าสีแดง เห็นไหม หน้าสีแดงแดงแต่ดูอันนี้ดิ อะไรอ่ะ เฮ้ย ซื้อมามันจะเฟลขนาดนี้เลยเหรอวะ อันนี้ผมว่าน่าจะได้ตัวไม่ซ้ำกันทั้งหมดเลยนะ ผมว่าน่าจะได้ตัวแบบว่าไม่ค่อยซ้ำเลยอะนะ นั่น อันนี้ผมว่าน่าจะได้ตัวไม่ซ้ำกันทั้งหมดเลยนะ ผมว่าน่าจะได้ตัวแบบว่าไม่ค่อย ไม่น่าพูดเลย กูได้ซ้ำแล้ว ทุกคนผม ได้ซ้ำ เพิ่งพูดไปหยกๆว่าจะไม่เอาซ้ำ แต่เสือกได้เฉย โอ้อะไรวะ อ่ะ อันนี้ไม่น่าซ้ำ ไม่ค่อยมีอารมณ์จะเปิดทุกคนคือแบบว่าผมนึกว่ามันจะแบบได้แบบเป็นโมเดลแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นสีแบบว่า เนียนๆอะแต่ว่านี่เป็นแบบเขาเอายางมาทำอะ แล้วมันแบบว่าต่อไปแล้วมันก็แบบว่าต่อไม่สนิทนะทุกคน แบบไม่แน่นเลยอะ เฮ้ยได้คาบิกอน ตัวนี้ไม่ต้องต่อ คาบิกอน ช่องวับ น่าจะเป็นตัวแรกที่ผมว่า เฮ้ยตัวที่สองที่ผมว่าสวย รองจากมอนสเตอร์บอลอันนี้ผมว่าไม่ซ้ำ นะ อันนี้ผมว่าน่าจะได้ตัวไม่ซ้ำกันทั้งหมดเลยนะ ผมว่าน่าจะได้ตัวแบบว่าไม่ค่อย ซ้ำ ดูเห็นไหมบางอันเขาก็ต่อมาสนิทนะทุกคนบางอันผมซื้อมามันก็ไม่ต่อให้อะทุกคน ซ้ำอีกแก มา ปิกาปิกาจู ที่ปิกาจูทุกคน สวยสวยสวย สวยเลย มาทุกคน อันสุดท้าย ที่เราจับดูแล้วแล้วก็ มันไม่น่าจะ เป็นตัวซ้ำนะทุกคน ไม่ซ้ำนะครับ ต่อมาให้เรียบร้อยแต่หน้าตาทำแปลวเทวะ เปิดกันได้ทุกคนมันก็ที่เปิดมาทั้งหมดนี้นะ ก็มีตัวซ้ำอยู่ทั้งหมด2ตัวทุกคนก็คือตัวนี้ กับ2ตัวนี้ ซ้ำกันนะ แต่ที่ตัวที่ผมชอบนะทุกคนก็คือ ชอบคาบิกอน แล้วก็ชอบมาสเตอร์บอล ที่เหลือก็แบบเฉยๆทุกคน แต่ที่สำคัญคือ นึกว่าจะเป็นตัวการ์ตูนแบบว่าแบบเราไม่ต้องมาต่อเองอะ แต่นี่คือแบบมาต่อใช่ไหม แล้วคือแบบว่าไอ้ที่เราต่อไปอะ มันก็ไม่แน่นมันก็หลุดง่าย อะไรอะเราซื้อมาราคาเท่าไหร่มันก็ ราคามาตรฐานราคามาตรฐานตัวมันก็ประมาณนั้นอะ คุณภาพก็ประมาณนั้นนะทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วกดกระดิ่งให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมก็อยากให้ผมทำอะไรคอมเมนต์มาใต้ล่างนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ วิสเปรกีวิสเปรกา